ไปไปทีมขึ้นหนึ่ง ขึ้นสองเล่นด้วยไปดีป่ะทีม ดีส่งน้องเห็นช้าไม่ต้องรีบเห็นไปขึ้นหนึ่ง นี่ขึ้นสองแนมแล้วก็ยืด ดีไหมแนมดีส่งน้องไปต้องไปขึ้นหนึ่ง ต้องขึ้นสองช้าๆนะก็ไม่ต้องรีบนะยืดไป แล้วก็เหยียบหน้าหัว ไปเหยียบหนึ่งดีมากนิ่มดี ต้องเหยียบสองต้องค่อยๆขึ้นจิกไว้อย่างเดียวขึ้นให้ตรงดีต้องแก๊สไปขึ้นหนึ่ง แอดขึ้นสอง แอดยืดไป ช้าๆนะเหยียบหัวไปเหยียบหนึ่งช้าๆส่งน้องไปเลยเหยียบสองยืดไปให้เต็มเต็มแล้วว่าไงเนม ดึงมาหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งทีมทำว่าไงไป ว่าไงทีมหนึ่งสองสามทีมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเบาล็อก ไป จัดการเก่งคอ ดีมากดีแล้วก็หยุดดิดีนะเล่นว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่ง แป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม ตกมาเสียบอ่ะเล่นนั่งมา
เพชรเสียบมา
นั่งมา
เสียบมาแล้วเสียบดิเพชรข้างล่างเขารอ
นั่งมาเนี่ย อุ้มมาอุ้มมานั่งลงมา
เพชรเสียบสิ
นั่งมา
นั่งลงดิ ข้างล่างเขารอเร็ว
นั่งมาเลยเออ ช้าๆแป๊บหนึ่งว่าไงหนึ่ง สองสาม ล็อก เอ็มหนึ่งสองสามดี หนึ่งสองสามดีมาก